วันนี้นะคะก็ตามพระธุดงค์เนาะค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเด้อจ้าใกล้มือแล้วเด้เกือบแล้วเกือบบ่ได้พ้อพระธุดงค์
ครับ
ภารกิจเพิ่นหลายหลายนำจนสิเป็นลมล่ะเบิกทรัพย์ก็โอปอก็ได้
เมื่อวานไปแล้วเนาะเมื่อวานเมื่อวานก็ไปแล้ว
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เพิ่นให้อยู่เนาะ
นะครับ ให้แต่ให้ไม่ครบ
ฮะ
อืม วันนี้ท่านเรียกให้ไปหาเมื่อกี้ก็เลยได้มา
แต่ว่าหงยินข่าวว่าเพิ่นสิย้ายวัดบ่จ้า
จะไปธุดงค์อินเดียนะครับเอาก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะครับ
จะ
ก่อนอื่นเลยก็อย่าเพิ่งด่ากันเนาะ <laughs> งวดที่แล้วหลุดนะครับผมงวดที่แล้วหลุดนะครับ
งวดที่แล้วลูก เอฟ ซี ก็ให้ตามอีกไหม
ครับ เอฟ ซี ให้ตามผมก็เลยไปตามให้นะครับผมตอนแรกก็ว่าจะหยุดก่อนจะยังไม่ตามนะครับ
แม่น แม่น
เพราะว่าเลขหลุดเนาะก็
บางคนก็ว่าอันแอดมินบ่ไปตามให้
ครับ
บางเที่ยมันหลุดก็ไปตามก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งก็เลยบ่ค่อยได้ตามเนาะค่ะแต่ว่า
ใช่ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นทักเข้ามาก็ได้ตามว่าไปตามพระธุดงค์แม่นหลุดก็ตามให้คือเก่าเด้อว่าซั่น
ครับ ช่อง
แต่ว่าเพิ่นสิเดินทางเด้
ใช่ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยคือช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
นะครับ หาแนวทางฝากพี่น้องอย่างเดียวนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
บ่ได้เก็บเงินเข้ากลุ่มนะ
ไม่มีการเก็บเงินเข้ากลุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ค่ะ
เพราะไม่มีกลุ่มนะครับผม
มีแต่กลุ่มเบิกทรัพย์
อ่ามีแต่กลุ่มเบิกทรัพย์อย่างเดียวกลุ่มผมไม่มีนะครับเข้าฟรีไม่เสียเงิน
ค่ะเข้าฟรีเนาะค่ะ ค่ะระวังมิจฉาชีพนะคะเนาะนะคะบ่ได้ปักลิงก์พนันเด้อค่ะพี่น้องซื้อรัฐบาลอย่างเดียวซื้อแต่ลอตเตอรี่ค่ะ
ครับ ครับผม หลัง ใช่ ครับ
แต่ว่าอันพระธุดงค์เป็นจั่งใดเนาะเพิ่นเพิ่นฝันบ่ค่ะ
หลังจากที่เราเข้าไปเมื่อวานเนาะ
จ้ะ
ท่านก็ให้ตัวเลขมานะครับผม แล้วท่านบอกว่า <laughs> อาตมาลืมให้อีกตัวนึงนะครับผมก็เลยรีบไปเลยเมื่อเช้าก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ
อืม
เพราะว่าท่านติดภารกิจจะไปอะไรไปงานอะไรเนี่ยครับ
เพิ่น
ก็เลยไม่ได้คุยกัน
ภารกิจหลาย แต่ว่าเพิ่นสิไปอินเดียวันที่เท่าไหร่ก็
ใช่ วันที่สิบหกตอนเย็นครับผม
สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดจ้ะ
ท่านว่าสิบหกนะสิบหกตอนเย็นนะ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าจะให้ต่องวดไม่รู้จะทันหรือไม่ทันนะครับ แต่ก็จะเดี๋ยว
อืม
โทรสัมภาษณ์เอานะครับเนาะใครที่ดูคลิปเมื่อวานนี้ก็อาจจะรู้อยู่นะครับ
คนบ่ค่อยเห็นแหมเพิ่นสิท่าฟังโอปอเว้าเดะเดี๋ยวนี้
คน โหคนไม่ค่อยเห็นแหละครับ
เพิ่นบ่ เออว่าพระธุดงค์หลายเพิ่นสิสับสนคันบ่เห็นหน้าโอปอก็สิบ่เชื่อว่าตัวละแสนซั้นเดะ
คือพระธุดงค์ที่ว่าแต่ก่อนน่ะ ตัวตัวละแสนนะครับ แล้วทีนี้ท่านก็บอกบอกว่าเอาเจ็ดหมื่นก็พอเอาล่างเจ็ดหมื่นอะไรลูกศิษย์ลูกหาเขาถูก
เป็นฉายานะคะ
เป็นฉายานะครับ ไม่ใช่ท่านถูกเองนะครับ เป็นฉายานะฮะ
อืมฉายาเขาถูกหลายกว่าแสนเดะล่ะเราว่าเมื่อวาน
นะครับ เขาถูกหลายกว่าแสน แต่ว่าท่านเอาท่านบอกเอาแค่นี้เอา
อืม
นะครับอ่าท่านไม่ได้ถูกนะครับ เอฟ ซี ครับผม คือลูกศิษย์ลูกหามีโชคมีลาภด้วยนะครับ ก็ถูกกันเยอะก็ได้มาช่วยสร้างศาลาสร้างอะไรนี่แหละครับ ผมที่ท่านพูดให้ฟังเมื่อวานนี้แหละครับ แต่วันนี้เนี่ยท่านให้ไปเอาตัวนี้นะครับ เลขล่างนะครับ
ตัวไหนเนาะเพิ่นลืมบอก
สี่สี่
บ่เพิ่นฝันบ่จ้ะ
ตัวเดียว
เพิ่นฝัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เราฝันเห็นผู้หญิงน่ะแหม
ท่านท่านก็บอกว่าสี่สี่ท่านบอกแค่นี้ก็คือ
อืม
ตอนนั้นน่ะคือไปถึงหน้าวัดแล้วท่านก็สงสัยรีบไปไหนก็ไม่รู้อยู่ในรถตู้นะ
อืมอืม
เอาอาตมาลืมสี่สี่นะเลยเออก็เลยเอาสี่สี่ก็สี่สี่ก็ปู่
อืม
ก็เลยไม่ได้ถามกันว่าปู่นิมิตฝันเพิ่มเหรอหรือว่าเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยววันที่สามสิบค่อยไปตาม
อ๋อความฝัน ความฝันเก่าเพิ่นเพิ่นลืมแปลให้
โอ
ความฝันต่องวด้น่ะแหมที่เพิ่นเว้าเมื่อวานจำบ่ได้บ่
อืมอืม ตอนตอนแรกท่านบอกว่าท่านไม่เอา
เพิ่นว่าผู้หญิงมาหาเพิ่นน่ะผู้เฒ่าน่ะ
ใช่ อ่าตอนแรกท่านบอกว่าท่านไม่เอาสงสัยจะนิมิตฝันใหม่หรือเปล่าท่านเลยให้เรียกไปเอาไอ้ตัวนี้นะครับ
อืม อืม
นี่แหละก็เป็นที่มาของพระธุดงค์นะครับ ท่านบอกว่าให้กลับมาใช้ตัวละแสนเหมือนเดิมเลยมันมันถึงหมานเป็นว่าอย่างนี้เนาะ
บัดนี้ เพิ่นไปอินเดียนี่เพิ่นสิมาบ่ค่ะ
ไปสามเดือนครับไปธุดงค์ที่อินเดียสามเดือนไปจำพรรษาอยู่ที่นู่นนะครับ เพราะท่านจะไปเป็นประจำนะครับผม แล้วก็จะมารับกฐินอยู่ที่วัดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังสร้างห้องน้ำนะครับก็มีสายบุญนะครับมีสายบุญมีคุณแม่นะครับก็ได้มาร่วมซื้อน้ำอะไรถวายปู่อยู่เนาะเดี๋ยววันที่สามสิบก็จะไปถวายให้นะครับ
มาสามเดือน ค่ะ คุณแม่ แม่ติ๋มนะคะเพิ่นให้ซื้อน้ำแล้วก็ธูปกระเทียน
แม่ติ๋มใช่ไหม อืม ครับสาธุบุญด้วยนะครับแม่ครับ
ค่ะ เพราะว่าทางวัดเพิ่นขาดน้ำเนาะ
โอ้ครับมีพระอยู่หก หกรูปต้องเรียกว่ารูปเนาะ
จ้าหกรูป
อ่าครับผม
หกองค์หกรูปเนาะ
อ่าเรียกไม่ถูกเหมือนกันต้องขออภัย
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิไปอินเดียไปแต่ปู่บ่ค่ะ
นะครับ ไปแต่ปู่ครับผม
อืมก็สิเหลือพระลูกวัดเพิ่น
ครับ
น้ำนี่บ่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมีครับผม
เพราะมีอยู่ในป่าช้าบ่ค่อยมีคนเข้าไป
ครับอยู่เป็นเป็นวัดป่าช้านะครับผมเป็นเป็นวัดอยู่แต่ว่าอยู่ในป่าช้านะครับป่าช้าสามร้อยไร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็วันนี้ก็ไปตามเก็บตัวเลขนะครับผมที่ท่านให้มาไม่ครบนะครับ เหลือแต่ชุดสามตัววันที่สามสิบนะครับก็จะ ไป ขอแนวทางนะครับวันนั้นก็ขออนุญาตไลฟ์สดอยู่
สามสิบนี่โค้งสุดท้ายเห็นบ่ค่ะ
ใช่ครับโค้งสุดท้ายเป็นตัวเน้นด้วย
อ๋อแล้วก็สิไปถวายน้ำพร้อมเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ท่านใดจะไปนำหรือว่าจะฝากน้ำก็ เชิญได้เด้อค่ะ
ครับ วันที่สามสิบมันจะเป็นตัวเน้นตัววงกลมให้นะครับหลังจากที่ท่านให้ชุดเต็มมานะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
หรือว่าสิสอบถามทางช่องก็ได้เนาะสิไปจั่งใดมาจั่งใดก็โทรมาเบอร์ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่เนาะค่ะ
อ่า ได้ครับผม
เพิ่นสิเน้นให้ อันนี้เป็นสูตรคำนวณบ่ค่ะ
สูตรคำนวณบวกความฝันครับ
โอ้ แยกบนล่าง
แยกบนล่างให้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับใช่ ก็คือ ท่านก่อนที่ท่านจะไปธุดงค์นะครับผม
ค่ะเพิ่นสิปล่อยสูตรเต็มมาก่อนแม่นบ่นี่
แต่ ให้สูตรเต็มครับอันนี้อันนี้เป็นสูตรเต็มนะสำหรับชุดสองตัว
อืมค่ะชุดสองตัว
แต่วันที่สามสิบก็จะเป็นชุดสามตัวแล้วก็ชุดเน้นเหลือไม่กี่หางท่านว่าอย่างนี้เนาะ
น่าสิเหลือหน่อยลงสำหรับผู้งบน้อย
ก็เลย ใช่ครับ ใช่ พระธุดงค์ตัวละแสน
เพิ่นเข้ามาจักงวดอะค่ะ
แปดงวดหลุดหนึ่งงวดครับงวดงวดเมื่อกี้แหละครับหลุดครับ
เก้างวดเอองวดที่เก้าหลุด
ใช่ ท่านบอกว่าหลุดก็คือหลุดอย่างเงี้ยครับ
งวด เพิ่นตีบ่ถูกติเพิ่นว่าเนาะ
ใช่เพื่อนแปลไม่ถูกเองท่านว่าอย่างนี้เนาะ
ส่วนมากเพิ่นสิประกอบกับความฝัน
ใช่ครับ เอาแต่เก้าอย่างเดียวท่านว่า <laughs> คืรับ
อ ม
ก็เป็นความฝันเนาะ เอฟ ซี เนาะเป็นความฝันนะครับ
อ่ะยกขึ้นมาให้เบิ่งแหน่ว่าอัน
อ่ะอันนี้เป็นสูตรเต็มชุดเต็มนะครับ เดี๋ยวรอวันที่สามสิบเนาะ
มือบังมือมือบังเออ
เดี๋ยวรอวันที่สามสิบนะครับ นี่ผมไปตามตัวนี้มา <laughs> แต่แต่ความหมายผมไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน
สี่สี่
ท่านเลยไม่ได้คุยกัน
อันที่เพิ่นฝันผู้หญิงมาหา
โอ้ตอนแรกว่าท่านว่าไม่เอาเนาะก็เลย
เออ ที่แรกเพิ่นว่าบ่เอา
สงสัยท่านเปลี่ยนใจ
อย่างทางนี้จักหน่อยอืมที่แรกเพิ่นก็ว่าบ่เอาล่ะบัดนี้เพิ่นได้ว่ากันไว้แน่เนาะค่ะ
ครับ งวดที่แล้วหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
อย่าด่าผมเด้อ
เลขพระมีเข้ามีหลุดล่ะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าสิออกตัวใดนี่เพิ่นคำนวณเอาเนาะ
<laughs> ครับผม ใช่ ท่านคำนวณครับกับความฝัน
เพิ่นเออเพิ่นเป็นเลขคำนวณเอา เป็นความฝันเป็นคำนวณแต่เพิ่นประกอบกัน
ครับ เราก็ไม่รู้นะว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับผม
แม่น
ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ
ค่ะใกล้มื้อแล้วเนาะ
ครับผม
เอาจับนิ่งๆนะคะ แคปไว้เนาะจ้าพี่น้องมักนำบ่เนาะค่ะถ้ามักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะอย่างมาทั้งทีนำแน่บัดนี้อืมแคปไว้จดไว้ชัดอยู่บาดนี้ใครกว่าอันนั้นอยู่อ่ะเน้นๆแขนๆบนบนบนล่างเด้อพี่น้องนะสิอ่านให้ฟัง บนวิ่งสองค่ะก็สิมีศูนย์สองหกสองสามสองเก้าสองค่ะ แล้วก็สิมีศูนย์หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งนะคะ เฉพาะบนอย่างเดียวนะคะบ่ต้องกลับบ่
ไม่ต้องกลับครับ
อืมบางที่ก็มีออกตัวกลับคือกัน
แต่ว่าผมว่ากลับก็ดีเหมือนกัน
เอ่อกลับก็ดีถ้าคันผู้บ่มีงบก็บ่กลับแล้วแต่
ครับ
คันว่าหลายเลือกเอาตัวเฮามักสักตัวสองตัวก็ได้ แต่ว่าเลขล่างนี่สิซื้อง่ายสุดดึงฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ วิ่งสี่นะคะ
ครับ
คุณคาดออกมาจะเป็นศูนย์สี่หกสี่สามสี่เก้าสี่แล้วก็สี่สี่เนาะค่ะ อันนี้ชุดล่างนะคะสำหรับสายวิ่งนี่ก็วิ่งสองบนล่างวิ่งสี่นะคะเอาเห็นทุกช่องสุด
ครับ อ๋อชัดเจนเนาะ
ช่องแล้วเนาะบาทนี้คือมาย้ำให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งย่านบ่เห็นเนาะค่ะเนาะพระธุดงค์ตัวละแสนนะคะเป็นสายา
ครับ ครับผม
แต่
ฉายานะครับ
แต่เราถือห้าแสนผลลูกศิษย์แล้วว่า
ลูกศิษย์มันก็จะเวอร์ไปท่านท่านท่านว่าเนาะ
อืม อันแต่ว่าอันเราบอกให้ฟังนะห้าแสนบอกว่านี่ไปเบิ่งในคลิปก็ได้
ครับใช่ ก็เลย ก็เลยถามถามปู่บอกว่าเอาปู่กลับมาใช้ตัวละแสนเหมือนเดิมดีกว่านะปู่มานนี่เพื่อนบอกว่า
อืม อืมหมานดีว่าซั่น
แหลมมานดีเพื่อนว่า
เปลี่ยนแล้วบ่หมานเห็นบ่
ครับเนาะ
อ่าขอบคุณโอปอค่ะบัดนี้ถ้าเพิ่นไปอินเดียนี่ผู้ใดสิได้เลข
ครับครับ ก็เดี๋ยวบางทีก็ ติดต่อทางท่าน ติดต่อกับท่าน บางทีท่านก็ส่งตัวเลขมาเดี๋ยวผมจะเป็นสื่อกลางสะพานบุญเป็นคนพูดให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวรอจากโอปอเนาะค่ะเนาะ
ครับผมครับผม
พิมพ์ว่ารอไว้ด้วยจ้ะ
ครับ ตามให้เหมือนเดิมนะครับ พระธุดงค์นะครับ
ค่ะ